ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่เลื่อนเปิดเทอมกันทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราเนี่ยมาเกาะกระแสนิดหน่อยนะครับ ก็คือเอ่อ inspiration ในการทำคลิปนี้ขึ้นมาก็มาจากเพลงของพี่ LISA นะครับ ก็คือเพลงอะไรวะอ่าลา LISA ใช่ไหมตะวันหรือลา LISA กันแน่วะ
ไม่รู้
เอาไม่รู้เลยอ่ะนะครับ ก็มีไอ้ดนมาช่วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่รู้จักนะครับว่าไอ้ดนเนี่ยมันเป็นใครนะครับ ก็คือดนเนี่ยน่าจะมาจากตอนที่เราเล่นเอ่อแบบ เอ บี เอ นะ ซึ่งมันก็บินไปแล้วนะครับ เหลืออยู่แค่ใน TikTok ก็ไปหาย้อนๆดูกันได้นะครับ ก็คือรู้จักกันมานานแล้วแหละครับ ก็นี่ครับก็ได้มีโอกาสมาเล่น แล้วก็มีน้องๆหลายคนนะครับบอกว่าโอ้พวกพี่เนี่ยมีแต่สร้างบ้านเลย อยากเห็นพวกพี่นี่เอาชีวิตรอดนะครับ ก็เลยมาจัดให้สักหน่อยนะครับ โดยการที่พวกเราเนี่ยได้ทำการสร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือส่วนของตกแต่งข้างในเนี่ยพวกผมจะทำการวิ่งไปหาเอานะครับ โดยที่ไม่ใช้เอ่อเขาเรียกว่า วี ไอ พี นะครับ แล้วก็เอ่อไม่เป็นอมตะและนั่นก็คือถ้ามีตอนกลางคืนเนี่ยก็คือพวกผมเนี่ยก็ต้องเอาชีวิตรอดแล้วนะครับปึ๊บนี่คือเวลาตอนกลางวันเนี่ยผมจะตั้งไว้แค่สองนาทีนะครับ แล้วก็เอ่อตอนกลางคืนก็จะตั้งไว้ที่สองนาทีเหมือนกัน โอเค มาเริ่มกันเลยหาของเลยตะวันกับดนเนี่ยเอ่อวันนี้เนี่ยผมอุตส่าห์ดองเสียงเพื่อมาทำคลิปเลยนะ ก็คือวันนี้เนี่ยพี่ไปหาหมอไว้ตะวัน
ทำไมพี่
หมอถามว่าเป็นอะไรมาพี่ไม่ตอบเลย
ทำไมอ่ะ
ก็พี่ดองเสียงไว้มาทำคลิปไงเดี๋ยวไม่มีเสียง
อ๋อนึกว่าจะเล่นมุก
เฮียโคตรสุดเลย เพื่อคนดูที่รัก
<laughs> ใช่ก็คือดูแล้วเว้ยก็คือเออ
เพื่อคนดูเลยนะครับ
ใช่ครับกดไลค์ครับกดไลค์ <chuckles> แอจะเอาไลค์อย่างเดียวเลยก็เฮ้ยแป๊บเดียวมันเผลอๆแล้วมันจะตอนกลางคืนแล้วตัวนี้ก็คือเนี่ยพวกของตกแต่งเนี่ยเราก็ต้องหยิบมาจากในห้างอีเกียนะครับก็คืออย่าหลงทางนะครับน้องๆ
พี่พี่โดนพี่พี่เก็บหมดแล้วเหรอ
อ้าวกูอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
<chuckles> อ้าวทุกคนหายแล้วเหรอวะเออไม่เป็นไรนะครับถือว่าผมโหดพอตัวคืนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคืนแดงนะก็ซึ่งแบบว่ามันจะเอาชีวิตรอดยากขึ้นนะดูจากทรงแล้วแต่มันคณามือเราไหมล่ะ
ไม่มันไม่น่าหามาขนาดมือกันเนี่ย
จริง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 อันนี้ความจริง
เราไหวชิว
โดนพูดถูกว้าวอันนี้คือพี่ได้โต๊ะคอมมาแล้วเหลือแค่หาคอมเว้ย <chuckles> อันนี้พอจะทำเฮ้ยนี่ไงกดตัว
เนี่ย
H มันสามารถดูกันได้ไว้ว่าเราอยู่ตรงไหนเนี่ยกดผิวปากเนี่ยโอเคตะวันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอออยู่ นี่เจอละเจอละ
โอ้ร้อนโอ้ร้อน
ผม
โอเคนะครับตรงนี้คล้ายๆว่าเราเนี่ยมาเอาชีวิตรอดหลังคอนเสิร์ต BLACKPINK จบเลยว่ะ <chuckles> รู้สึกไงไม่รู้อะเอ่อสิ่งที่ผมต้องหาเนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยจะต้องหาไฟนะเพราะว่าเอ่อเขาเรียกว่าคอนเสิร์ตค่อนข้างที่จะมืดเกินไปผมจะต้องไปหาไฟแบบนั้นโอเคซึ่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะเวลามาถึงแล้วนะเวลาจะค่ำแล้วนะ
โอ้แย่แล้วโอ้แย่แล้วโอ้แย่แล้ว
อุ้ย
แย่แล้วโอ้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 แย่แล้ว
อ่าเจริญละอาหารไม่มีใครเอาอาหารมาบ้าง
ผมเอาผมเอามาผมเอามา
ไม่มีอาหาร ไม่มีอาหาร
ผมมีครับผมมีเยอะเลยครับ
ผมเอามาผมเอามาผมเอามา
นี่ไงน้องๆอยากเห็นตอนเอาชีวิตรอดตอนกลางคืนเป็นแบบนี้ไง <chuckles>
โอ้แย่แล้ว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 มันมาแล้วโอ้แย่แล้วโอ้
โอเคโดนมาแล้ว ตะวันโดนเหรอ
พี่ตามมาพี่
แย่แล้วมันมาแล้ว
ตอนกลางคืนสวยมาก
แย่แล้วช่วยด้วยโอ้แย่แล้ว
โอ้โหมาแล้วไอ้โดนโดนโดนเยอะมากโอ้เยอะมาก
โอ้โหโอ้แย่แล้วอุ้ยไอ้
ประตูโดนปิดประตู
พี่เข้าบ้านพี่เข้าบ้าน
ทิ้งทิ้ง
พี่เข้า
ไอ้เหี้ย
ตะวัน
บ้านปิดประตู
ไอ้เหี้ยโอ้ตา
ไหนวะ
พี่
เอาประตูก่อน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 
เฮ้ยถอยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตะวันก็มา โอ้โหมันเข้ามาตัวนึงมันเข้ามาตัวนึงมันเข้ามาตัวนึง
ขึ้นมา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 
โอ้ยจะตายครับผมโอ้โห
โอ้ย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 ปิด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 
วางวางโอเค <laughs> โอ้สภาพแต่ละคนโอ้สภาพโอ้เอาอย่างนี้มันไม่ขึ้นมาเหรอเอาประตูออกมาทำไม
แล้วเราจะลงไปยังไงนี่
เอาไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นโอเคใครมีอาหารบ้างหรือมียาไหมพี่ไม่ไหวแล้ว
ผมผมมียาผมมียาผมมียามียา
ผมไม่มียา
ไม่ไหวโอ้ไม่ไหว โอ้นี่ไงสภาพถ้าน้องๆอยากเห็นเอาชีวิตรอดมันก็เป็นแบบนี้แหละสภาพคือเอาตรงๆนะครับคือพวกผมไม่ได้เก่งนะครับแต่สร้างเก่งมากโอ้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 
เออเออ เฮ้ยแล้วมาขึ้นมา
เปิดเสียงเปิดเสียงนี่
อุ้ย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 
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
อุ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมา
โอ้ว่าแล้วโอ้ว่าแล้วโอ้
ไปเลยจ้าตัวตัวมัน
โอ้ shit โอ้วิ่งแล้ว
จ้า
อุ้ย
โอ้จะตายจะตายจะตายหน้ามืดหน้ามืดตามัวโอ้หน้ามืดตามัว
ช่วยด้วยแม่จ๋า
โอ้หน้ามืดตามัวโอ้ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
ตัวใครตัวมันตัว
โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย
เลือดเหลือ
ใครตัวมัน
จะตาย
นิดเดียวเลือดเหลือนิดเดียวโอ้
เด้อ
โอ้หน้ามืดโอ้หนืดโอ้โคตรช้าโอ้หนืดโอ้ตะวันอย่าพังบ้านดิเฮ้ย โอ้ไอ้โดนโดนโดนพี่ไม่ไหวแล้วขอแบ่งแบ่งอาหาร
ไม่มีพี่เอ้ยผมมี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 
โอ้โห มืดยาขอแค่ยาเท่านั้น
นี่พี่ผมมีแต่น้ำ
สวยสวยสวย โอ้
อืม เกือบตาย
holy shit โอ้ bro ไอจะตายแล้ว bro โอ้โหเลือดเริ่มทีละหนึ่งแล้วไอตะวันน่าเกลียดว่ะดูดิ โอ้ยโคตรเห็นแก่ตัวเลยอ่ะดูดิโอ้โห bro โอ้ไม่ไหว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเป็นหน่วยพีชีพเอง
โอ้มันจะผิวปากก็ไม่ได้ไอตะวันเฮ้ย
เดี๋ยวผมจะเป็นหน่วยพีชีพ
ให้พี่ไปด้วยตะวันตะวันตะวันขอขอหรอขอหรอ โอ้ bro โอ้ยสี่วิอีกสี่วิโอ้สวยสวยสวย
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะพังบ้านผมทำไมอ่ะ
โอ้ bro โอ้
ไป
โอ้
โอ้คันหัวใจเลยโอ้เกือบ
หาหาหา speedrun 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 เร็ว
ตาย
speedrun speedrun speedrun
โอเคโอเคเราต้องรีบหายาละโอ้ตอนนี้พี่วิ่งไม่ได้พี่หนืดมากโอ้ shit เฮ้ยหายาไหมพี่ได้ไหมพี่อยากตกแต่งบ้าน <laughs> ขอเป็นฝ่ายตกแต่งบ้านแล้วกัน
ไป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 
โอ้ shit โอ้หายาก่อนแล้วกันนะครับจะตายโอ้ nurse โอ้พนักงาน
ก็วันนี้ตัวใครตัวมันนะครับ
<laughs> โอ้พนักงานรังแกนี่ไงทุกคนอยากเห็นเราชีวิตรอดเป็นยังไงล่ะสภาพตะวันดูดิ
ตุยเย่
เราแบบเราแบบสภาพดูสมเพชจังวะ <laughs> สภาพทำไมเราต้องมาตกต่ำแบบนี้วะ ไม่โอ้ยโอ้มันยังอยู่ในบ้านเราอยู่เลยว่ะแล้วกูจะทำไงเนี่ย
เดี๋ยวครับ
ไม่นะ
ทำทำใจ
พี่พยายามผลักมันออกดิพี่พยายาม
ฮะ
พี่ต้องทำใจ
ผลักออกมา
เออมีพระไหม <laughs> พี่ว่าพระน่าจะช่วยได้ว่ะ
มีแต่
พระมหาไพวันเงี้ยเหรอ
ใช่มีแต่พระมหาไพวัน
<laughs> โอเคพี่จะปิดตรงนี้ไว้นะตะวัน คือชั้นบนเนี่ยขอชั้นบนแบบ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเคชั้นบนคือแบบไม่ปลอดภัยสำหรับเราแหละ แล้วก็ตรงนี้พี่คิดว่าเราควรที่จะทำอย่างนี้ไหมตะวัน เนี่ยแล้วเราก็กดตัว C หมอบเข้ามาไง เฮ้ย
ชาราด
เก่งเจ๋งจังวะฉลาดจริงๆ
แต่แต่ถ้าตัวครึ่งตัวมันจะเข้ามาได้นะพี่
<laughs> จริงเหรอเออใช่ไอตัวเล็ก
ไอตัวเล็กไอตัวเล็ก
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยไอตัวเตี้ยๆอย่างเงี้ยก็โอ้อีกยี่สิบวิด่วนกลับมาด่วนเลย
อืม
พี่มี game pass พี่รู้ว่ามันจะข้ามตอนไหน
เร็ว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 
เอายาให้พี่ด้วยพี่วิ่งไม่ได้โดน ขอยาหน่อย
ได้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 
โอ้เข้ามาเข้ามาเข้ามาสวยมากสวยมากนี่มันทีมเวิร์ก
อ่า
ปิดอุดบ้านอุดบ้านอุดบ้าน <laughs> โอ้นี่คืนที่สี่สิบนี่ครับท่านผู้ชมก็เลยแบบว่าตึงสักหน่อยนะ
ผมพิมพ์มาแล้วผมพิมพ์มาแล้ว
โอ้
เอาเรื่องเด้อ
อ๋อปั๊มยาแล้ว เนี่ยชั้นบนเห็นไหม กดผิวปากไหมกวนตีนไงกดผิวปาก <laughs> กดผิวปากกวนตีน ไม่มาเหรอเฮ้ยยาพี่ต้องการอีกกล่องวะ แม่ต่อไปแสดงว่าพี่ต้องไปหาอาหารช่วยน้องๆแล้วนะดูจากทรงละ พี่ไม่อยากเป็นตัวถ่วงวะ
เอาอาหารเปล่าอาหารเปล่า
อาหารมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะมีเยอะพอที่จะแบ่งปันพี่เหรอนี่มันการเอาชีวิตรอดเออเขาเรียกว่าอะไรวะในคอนเสิร์ต BLACKPINK ตอนเออเขาเรียกว่าตอนตีสี่ <laughs> พี่บอกว่าพี่ต้องการ bandage ว่ะก็คือเออเขาเรียกว่ากล่องพยาบาลไม่งั้นตายแน่ไม่งั้นพี่ตายแน่ตะวัน
พี่มีเลือดเท่าไหร่
เหลือห้าสิบสี่
อ่ะ
เย้ เภสัชดนหนึ่ง
นี่พี่พี่พี่ไปกินอันนี้พี่กินอันนี้ดิพี่กินเป๊ปซี่ดิพี่
เล่นยา ไว้ เป๊ปซี่ช่วยอะไรได้วะถ้าจำไม่ผิดคือมันจะลดเลือดเราไม่ใช่เหรอจะหลอกฆ่ากันอีกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหลี่ยมเตอะดูดิดนดูดิไอตะวันมันโคตรเหลี่ยมอ่ะดูดิ
นะครับคนเรามันเหลี่ยมนะ
โอ้โหจริงด้วยกินแล้วเลือดลด
ถ้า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 ไม่มีพยาบาลเก็บไอศครีมมานะ
โอเคโอเคเออไอศครีมก็เพิ่มเยอะนะทั้งเลือดทั้งเอ่ออะไรวะทั้งน้ำ
เพิ่มเพิ่มเจ็ดเพิ่มเจ็ด
เล่นอ่าแล้วแล้วโต๊ะคอมพี่หายไปไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
<laughs> เอามาใช้ประโยชน์แล้ววะโอเคนะครับก็มันจะเป็นประมาณนี้นะก็คือว่ามันเป็นโอเคจะสว่างแล้วนะครับตอนนี้
โชว์หน้าเราหรอ
โอ้โห ว้าวโอเคอาหารเราเยอะมากๆโอเคออกไปสำรวจต่อ
ไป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 
รีบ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 โกโก้กลัว
เออถ้าเจอหน้าจอคอมฝากเก็บมาด้วยนะ
เอาโต๊ะแทนได้ไหมนี่
อะ
แทนจอคอม
<laughs> ให้มันใกล้เคียงกันตรงไหนวะมี game pass นี่มันดีจริงๆเลยมันรู้ว่าจะค่ำตอนไหนอีกสิบห้าวิทุกคนวิ่งกลับบ้านเลย
โอ้ยเย็นแล้วหาปลาไม่เจอ
<laughs> พี่เข้าไปแล้วนะไม่อยู่แล้วนะมาแล้วครับแล้วครับแล้วเสียงมาแล้ว
โอ้ยเย็นแล้ว
เฮ้ย
โอเคมืดมืดมากข้างในมืดมาก อะไรเนี่ยกูติดอะไรเนี่ยตอนนี้คือตอนค่ำแล้วนะก็คือพนักงานเนี่ยไม่สามารถบุกเราได้อยู่ที่คืนที่สี่สิบเอ็ดนะก็คือมันไม่ใช่คืนแดงมันก็ไม่น่าจะเถื่อนเท่าไหร่งั้นเราไม่ไม่ออกไปแล้วเห็นแล้วไม่ออกไปแล้วนะ
อุ้ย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 
อุ้ย
<laughs> โอ้ตีแรงยังวะ
แม่จ๋าโอ้แม่จ๋า
เฮ้ย เอ้ยยิ่งวันเยอะยิ่งผ่านไปเยอะมันยิ่งตีแรงเหรอวะตอน
มันแรงขึ้นมันแรงมากมันตีมันแรงมาก
โอ้โห เมื่อกี้มือเปล่าหรือถือค้อนน่ะดูไม่ทัน <laughs> โอเคนะครับตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นเอ่อลืมรีวิวไปเลยหรือว่ารีวิวไปแล้วว่าต้นคลิปมันก็จะเป็นเขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรวะ เอ่อที่ล้อมคอนเสิร์ตอะไรประมาณนี้ แหมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็ไม่เชี่ยวชาญทางด้านนี้เหมือนกัน โอ้ค่ำแล้วลืมบอกน้องๆ
เอาเฮ้ยกำลังไปหาอาหารเลย
<laughs> เออไม่รู้ลืมสังเกตกูไปแล้วไม่อยู่แล้ว
<laughs> ตัวใครตัวมันนะครับ
โอ้
โกโก้กลัว
โอ้ โอ้อาหารเราเต็มบ้านเลยตอนเนี้ยคือพร้อมพร้อมมากๆมันไม่ขยับแล้วเหรอเออโอ้ไม่ขยับเข้าบ้านแล้ว
ไอ้วันนี้ของจองพี่ล่อมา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 ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ลอกบ้านเหรอลอกบ้านเหรอแต่ว่าเราต้องเปิดตรงนี้ออกนะตะวัน
ตามมามานี่ตามมาตามมา
โอเคเดี๋ยวพี่ออกให้
ตามมา
ไปไปไป
เฮ้ย
แล้วมันตีใครเนี่ยโอ้โอ้โอ้
แล้วเข้ามาได้ไงอ่ะ เออเออเออ
โอ้ไม่ไหวโอเคโอเคลอกไปแล้วโอเคโอเคอุ้ยสวยเอ้ยมันตามเข้ามาไอตัวเล็กไอตัวเล็ก ไม่อยู่แล้วโอ
อยู่บนบ้าน้
ข้างบนก็มีโอ้โหเจริญ
เฮ้ย
ไอ้จะตาย
แล้วมันลงมา กลัวกลัวกลัว
เจริญเจริญมีแต่ตัวตีแรงอ่ะโอ้
ตาย กูตาย
โอ้เต็มบ้านเลยไม่มีที่ไหนปลอดภัยโอ้ โอ้โห โอ้
พี่ผมตาย
โอ้ตาย
ผมตาย
พี่ตายแล้วโอ้มันอยู่ใกล้ๆเลยกูต่อยมึงฟรีเลยนี่ไงทำอะไรกูไม่ได้หรอก โอ้โอ้มันต่อยถึงแขนยาว
โอ้ เออจะตายจะตาย
ลูฟี่ โอ้โอ้ยเอ้ยเอ้ย
ช่วยด้วยโอ้พระเจ้าช่วยด้วย
ชิบหายแล้ว โอ้ไม่มีทางออก <laughs> โอ้ไอตะวันไอตะวัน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  โอ้โอ้มันเหมือนว่ามันจะแหกคุกนะตอนเนี้ยโอ้ไม่ไหวไม่ไหวมาทางนี้ดิ โอ้ทางนี้ก็ไม่มีทางออกเจริญละอู้อู้แต่ละคนไม่นะพนักงานมันเริ่มก้าวร้าวอ่ะ เหลือเหลืออีกสี่สิบวิเหลืออีกสี่สิบวิออกไปไกลๆเลยอีกสี่สิบวินุ่น
ตาบอดเลยอ่ะ ตาบอด แล้วเริ่มเน้นเอาชีวิตรอดละไม่เน้นสวยละ
โกโก้กลัวอุ้ยมาแล้ว
โอ้ ยมันมาไอ้ตะวันมาแล้วไอ้ตะวันมาแล้ว
มา
ถอย
ตะวันมาแล้ว
เลยโกโก้กลัว
ถอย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 
ถอยพี่แท้ถอย
โอ้ โอ้
ถอยถอย
ตีแรงมากโอ้
ถอยถอย
โอ้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ถอยเดี๋ยวถอยเดี๋ยวถอยสิถอยถอยถอย
มันเข้ามามันเข้ามา มันเข้ามามันเข้ามา
ไม่ไม่ไม่มันถอยถอยไงไม่ถอยอ่ะ
พี่แท้
ไอ้ตัวไอ้โดนทำไมทำอย่างนี้อ่ะเออสวยสวย โอ้ไอ้พนักงานโง่พนักงานโง่โอ้
โกโก้กลัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โห โอ้โหเอาไป รอดแล้วโอเคพี่อยู่ตรงที่ปลอดภัยมากๆโดนไอ้โดนไอ้โอ้ตายคู่
ผมตาย พี่ผมตาย
กูตายกูตา
แต่พี่รอด พี่รอดเว้ย
ย
เออ
ไม่เห็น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 
พี่กดเน็ตพี่กดเน็ต
ผิวปากเหรอ นี่ไง
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
โอ้อาหารไม่มีน้ำไม่มีพี่ต้องออกไปกินน้ำโอ้โอ้ทีพีมาเลยเหรอโอ้ยขี้โกงจริง โอ้ปลอดภัย เนี่ยถ้าถ้าถ้าสว่างได้คือเราจะเทพมากๆคือแบบ
ไหนเก็บของดิ ที่ได้
ไปไปไป
เด็กจะยอมรับในตัวเราว่าเราเก่งขนาดไหน
โอ้
ตรงนี้ปลอดภัยตรงพี่ปลอดภัย โอ้ วิ่งด้วยความเร็ว ตะวันตะวันเปิดหน่อยตะวันเปิดหน่อยตะวันตะวันหนึ่งสองสาม
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด
โอ้ตาย แตก โอ้
เออ
โอ้โห เป็นไงถือว่าพวกผมเนี่ยเก่งเจ๋งพอตัว
ทำไมเริ่มบ้านเริ่มแคบแคบขึ้นวะ
<laughs> บาดแคบเว้ยเอาละงั้น
แบบบ้านใหญ่ๆ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพวกผมสามคนเนี่ยก็ขออภัยมาด้วยนะครับที่เอาชีวิตรอดไม่ถูกใจใครบางคนนะครับแต่ก็พวกผมเล่นเท่าได้เท่านี้จริงๆนะครับพวกผมก็เลยแบบว่าเน้นการสร้างไม่เน้นเอาชีวิตรอดนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแต่ก็สำหรับนี้ไปจริงๆละบายจุ๊บๆ